สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ เดี๋ยววันนี้มาหาปลากันหน่อยครับ เขาว่า น้ำลึกมีปลา <laughs> สระเก่าครับ เอารีดหาปลาก่อน โอ้โคลนไหม เอาวิดออก โอ้ มีไหมล่ะ เดี๋ยวจัดเต้ยจัดให้ครับ โอ้ กวนปะนั่นมันน่าจะเงาน้ำตายหมดแล้ว ปลากบกบ กบ กบน้อยบ่ปลา กบน้อยบ่เอาบ่ เบาโอ้ของน้อยปลาบ่เอาอีกแล้ว โอ้น้ำเหม็นเลยวะ กบน้อยปลาไม่เอา เอา หาปลาแบบมืออาชีพครับ พี่น้อง โอ้โห โอ้ได้จานภาคเอาน้ำมาให้ครับโอ้ สุดยอดเลยว่ะลูกพี่ เอากรบต่อครับ โอ้พ่อน่าจะเต็มมั้งเนี่ยดูทรงไปแล้วเนาะ
น่าจะเต็ม นิดหน่อย
ไอจะจะให้ขยับรถไปไหนหนู
ไหน
เอารถกระบะออกนี่
ไม่เอาโค้กอยู่ในนั้นกินไป
โคกอยู่ไหน
อยู่หลังรถอ่ะ
อ๋อนี่มีโคกบ่
มีน้ำแข็งมีอะไร
อ๋อ น่าจะไม่มีครับปลาโอ้ เจอน้ำไม่ได้ครับไอตัวนี้ครับเจอน้ำไม่ได้ก็จะหาปลาครับจานเต้ย เอาไป เจอกันคลิปหน้าครับ น่าจะไม่มีแหละสวัสดีครับ